อาร์เน่ สลอตยอดขุนพล ผู้ถูกสบประมาทกับคุณสมบัติที่โลกลูกหนังมองข้าม ในฤดูร้อนปีที่แล้ว เมื่อชื่อของอาร์เน่ สลอตปรากฏขึ้น ในฐานะผู้สืบทอดตำแหน่งของชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งแอนฟิลด์เจอร์เกนคล็อป เสียงหัวเราะเยาะเสียดสีและคาดการณ์ถึงหายนะ ก็ดังขึ้นไม่หยุดหย่อน ราวกับเสียงนกกาโฉบเวหา หลอกลวงเดี๋ยวก็โป๊แตก โค้ชลีกชาวนาจะรับมือพรีเมียร์ลีกได้ยังไง เขาแค่ใช้ทีมที่คล็อปสร้างไว้ ปีนี้พรีเมียร์ลีกห่วยเองต่างหากรอดูปีหน้าสิ แล้วซาก้ากับโรดรีก็เจ็บนะอย่าลืมล่ะ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ฤดูกาลเดินหน้า เกมการแข่งขันดำเนินไปทีละแมตช์ ความพยายามในการบั่นทอนความสำเร็จของเขา กลับยิ่งดูน่าขันขึ้นทุกที เพราะความจริงอันเงียบงัน ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า ชายผู้นี้คือหนึ่งในเพียงสี่คน นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ที่สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่คุมทีม แม้แต่เป๊ป กวาร์ดิโอลา หรือเซเล็กเซฟเฟอร์สันกัสัน ยังทำไม่ได้ เงื่อนไขแห่งภารกิจที่ไม่อาจมองข้าม วันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ชายชาวดัตช์ยืนอยู่กลางศูนย์ฝึกแอ็กซ่า ด้วยใบหน้าเรียบนิ่งบอกเล่าอะไรไม่ได้มากนัก แต่ภารกิจที่อยู่ในมือเขานั้น หนักหนายิ่งกว่าหินผา เขาไม่ได้เพียงแค่ข้ามทะเลจากเนเธอร์แลนด์ เพื่อรับงานที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่เขายังต้องเผชิญกับแรงกดดันระดับสูงสุด ในวงการลูกหนังโลก สโมสรที่มีตำนานเป็นเงาร่างคอยเดินตามหลัง ผู้เล่นที่ผูกพันลึกซึ้งกับผู้จัดการทีมคนก่อน และบรรดาผู้นำในสนามที่อนาคตยังไม่แน่นอน โมซาลาห์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และเวอร์จิล ฟานไดค์ ใครเล่าจะคิดว่า ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ ชายคนหนึ่งจะพาทีมคว้าแชมป์ลีก ครั้งที่สองในรอบ สามสิบห้า ปี โดยแทบไม่สะดุดเลยแม้แต่น้อย เมื่อการบริหาร สัญญา กลายเป็นบททดสอบแห่งจิตวิทยา ช่วงที่ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมโหมกระหน่ำ โดยเฉพาะจากเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา สลอตยังคงสงบนิ่ง เหมือนผืนน้ำในอ่าวลึก ไม่มีการทะเลาะ ไม่มีคำพูดกระทบกระเทียบจากห้องแต่งตัว ไม่มีการแสดงความไม่พอใจต่อสื่อ ฟานไดค์ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม ซาลาห์ผลิตประตูและแอสซิสต์มากที่สุดในห้าลีกใหญ่ของยุโรป และเทรนต์แม้ต้องรับมือกับแรงกดดัน ก็ตอบสนองด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม หากผู้คนเคยเฝ้ารอวินาที ที่เครื่องจักร Slot Machine จะหลุดราง ก็ต้องยอมรับว่า สิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลย เมื่อผู้เล่นไม่มีอีโก้เพราะผู้นำไม่มีกำแพง ในยุคซูเปอร์สตาร์กับสัญญาราคาแพงเป็นร้อยล้าน ใครจะคิดว่าไรอัน กราเวนเบิร์ตจะยอมเปลี่ยนตำแหน่งจากตัวรุก มาเป็นกองกลางตัวตัดเกม หรือเลดิอาสจะขยับเข้ากลางเพื่อเปิดทางให้โคดี้กักโป เพราะอะไรหรือ เพราะพวกเขาเชื่อ ในวิสัยทัศน์ของโค้ชทุกคนยอมรับการ rotation ไม่มีงอแงไม่มีโยนของ ไม่มีแสดงท่าทีผิดหวังต่อสาธารณะ เมื่อโอกาสมาถึง พวกเขาพร้อมเสมอ และวัฒนธรรมแบบนี้ ไม่ได้สร้างด้วยคำพูด แต่มาจากหัวใจของชายที่ชื่ออาร์เน่ สลอต ศาสตร์แห่งมนุษย์ของผู้จัดการทีม ภาพที่เขาโอบซาลาห์หลังเกมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองต่อศูนย์ คือภาพที่บอกทุกอย่าง เขาไม่ใช่โค้ชที่สั่งการจากหอคอย แต่เป็นผู้ฟังที่แท้จริง เขาเน้นการประชุมตัวต่อตัว พูดตรงไปตรงมา เปิดใจแบบไม่มีลำดับชั้น เขาใช้การสื่อสาร ไม่ใช่เสียงตะโกน เขาปรับแท็กติกจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ตำราเพียงอย่างเดียว และเมื่อซาลาห์พูดหลังคว้าแชมป์ว่า ผมบอกเขาว่าขอแค่ไม่ต้องวิ่งไล่บอลมาก ผมจะยิงให้เอง เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ฟังนักเตะจริงๆแล้ว เขาก็ยอม ดูสถิติก็รู้ คำพูดนั้น คือบทสรุปของทั้งฤดูกาล จากเงาสู่ผู้นำที่แท้จริง แม้เขาจะไม่ได้มีช่วงพรีซีซั่นที่สมบูรณ์ แม้จะต้องเจอความคาดหวังมุ่งหวังและเสียดสีในทุกสัปดาห์ แต่สลอตพาลิเวอร์พูลคว้าชัย สิบเอ็ด จาก สิบสอง นัดแรก สถิติสูงสุดของผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล เขาเชื่อในกระดานแท็กติก ไม่ใช่อารมณ์ เขาเชื่อในตัวลูกทีม ไม่ใช่เพียงแค่ระบบ และเขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ โดยเหลือเกมอีกถึง สี่ นัด และหากในตอนแรก ลิเวอร์พูลเชื่อว่าเขายังขาดการบริหารซูเปอร์สตาร์ ก็คงถึงเวลาที่ต้องหยิบปากกาขึ้นมา แล้วเติมเครื่องหมายถูกในช่องนั้นเสียที ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเรา มีความคิดเห็นหรือเรื่องที่อยากให้เราพูดถึง คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ